สวัสดีกันในช่วงเย็นๆทุกคนครับ คงจะได้ยินเสียงเพลง รอบทิศอึกกระทึกเลยนะครับ ช่วงสงกรานต์ครับ คนกลับมาที่ บ้านเกิดกันเยอะ แล้วก็จะมีสังสรรค์ก็จะเป็นเรื่องปกติกันนะครับคลึกครื้นญาติพี่น้องได้รวมกันครับ สำหรับผมครับเย็นนี้ ก็มาที่สวนครับ พี่น้องก็ยังคงมาอยู่ แต่ก็ไม่ได้คลึกครื้นขนาดนั้นครับเอาแบบสบายๆชอบแบบความเงียบสงบครับ มาที่สวนครับวันนี้ได้ให้น้าๆครับได้มาช่วย ตัดหญ้าครับเพื่อที่จะทำความสะอาดสวนให้มันดูโล่งๆสะอาดๆหน่อย แล้วก็ พวกเศษหญ้าอะไรต่างๆที่ได้ตัดลงไปเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นอินทรียวัตถุครับพูดง่ายๆก็คือปุ๋ยพืชสดนะครับเนี่ยเป็นพวกไมยราบ จับแรงไม่ได้ครับมีหนาม <laughs> เจ็บด้วยนะครับเป็นอย่างนี้ทุเรียนที่ได้ปลูกลงไปก็จะมีระบบให้น้ำเป็นแบบ จาก submerse ครับปั๊มโดยใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์เนี่ยมาดูกันครับหลังจากที่เริ่มปลูกเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาครับสิงหากันยาตุลาวิกาธันวามกรากุมภามีนาอ่าเข้าสู่แปดเดือนละ ผลการเปลี่ยนแปลงที่มันได้เกิดขึ้นครับก็อย่างที่เห็นทุเรียนก็ ตายบ้างปลูกใหม่บ้างซ่อมแซมกันเข้าไปเรื่อยๆเป็นพื้นที่ปลูกยากในระดับหนึ่งครับไม่ระดับหนึ่งครับมากๆ <laughs> แต่ก็จะปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ ปลูกแบบนี้เพื่อที่จะให้อย่างน้อยแล้วนั้นกว่าที่ทุเรียนจะได้กินเราก็จะได้กินกล้วยก่อนครับก็จะเป็นแบบนี้กล้วยที่ผมปลูกโดยส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยหอมทองกล้วยหอมเขียวครับกล้วยหอมคาเวนดิชกล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่จะพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของการที่จะปลูกกล้วยน้ำว้านะครับเพราะว่าถ้าในกรณีที่เป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดเชื้อราเป็นโรคตายพายและเชื้อราตรงนั้นก็จะเข้าสู่ต้นทุเรียนได้ง่ายนะครับก็เลย ลดในส่วนนั้นลงไปนะครับแล้ว เคยอธิบายนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ติดตามผมตลอดท่านก็จะเห็นว่าสวนผมแต่ก่อนนะเวลาเจาะน้ำจะไม่ค่อยเจอนะครับแต่หลังจากที่ผมได้ทำระบบน้ำธนาคารธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิดครับนี่ ทำแบบนี้จุดหนึ่งตรงนี้จะเป็นที่รวมลงมาของน้ำแล้วก็อัดลงไปด้านล่างเพื่อที่จะแบบให้มันคืนสู่ชั้นธรณีนะครับถัดจากนั้นน้ำบาดาลนะครับที่เคยหายากๆก็เริ่มที่จะมีครับกลับเข้ามาสู่ในเรื่องของการที่มันจะทำให้ เรานำมาใช้ในเรื่องของการเกษตรได้อย่างที่เห็นครับ ทุเรียนอันนี้ก็จะปลูกได้ประมาณสักหลายเดือนแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ค่อยโตนะครับผมไม่ใช่มืออาชีพครับผมมือใหม่นะครับแล้วก็ศึกษาจากหลายๆท่านนะครับได้รับคำแนะนำจากหลายๆคนเพื่อที่จะนำมาปรับประยุกต์ใช้ ตามสภาพพื้นที่ของเรานะครับตายก็เยอะเดี๋ยวคงจะต้องมาหาซ่อมกันต่อไปครับยามเย็นๆครับมาเดินเล่นที่สวนมาดูว่าหลังจากที่เราได้ เปลี่ยนต้นยางครับเปลี่ยนพื้นที่ที่มันเป็นต้นยางเนี่ยออกประมาณสัก สองไร่กว่าๆเกือบจะสามไร่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยครับ มาลงทุเรียนมาลงกล้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง รอติดตามรอดูแล้วกันครับตอนนี้ก็ได้ตัดหญ้าตัดอะไรออกมันก็อย่างที่เห็น อาจจะ ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเคลียร์ทีหลังครับเดี๋ยวเรามาจัดการทีหลัง นะครับตัดไปก็โดนต้นกล้วยบ้าง <laughs> ขาดเลยครับอืม ไม่เหลือเลย แบบนี้กันเลยทีเดียวอืม ไม่เป็นไรกล้วยเขาโตไวอยู่นะครับถ้าเป็นทุเรียนคงจะเศร้าใจแล้วแหละนะครับยามเย็นๆครับ เดินดูระบบน้ำก็ วางระบบน้ำก่อนครับถ้าเราปลูกทุเรียนไม่มีระบบน้ำนี่จะแย่นะครับ มองซ้ายขวาบรรยากาศดีครับยามเย็นๆที่สวนเรานะครับ อืมโอเคไหมฮะ มองย้อนกลับไปครับฝั่งทางด้านนี้ครับ นู่น มองย้อนกลับไปก็จะเป็นแบบนี้โอเคสวัสดีกันยามเย็นๆทุกๆคนครับผมก็หวังว่าอีก สี่ห้า ปี สวนทุเรียนที่อยู่ตรงนี้จะมีลูกเป็นผลผลิตให้เราได้รับประทานอย่างน้อยๆก็กินเองแล้วกันนะครับผมสวัสดีกันทุกๆคนยามเย็นๆครับสวัสดีครับ